รองเท้าคู่เก่า แม่ ทำไมแม่ไม่ซื้อรองเท้าใหม่ให้หนูบ้างล่ะ เสียงเด็กชายชื่อพาม ดังขึ้นทุกครั้งที่เขาเห็นเพื่อนๆใส่รองเท้านักเรียนคู่ใหม่สะอาดตา แต่รองเท้าของเขา ข้างหนึ่ง ขาดตรงปลายเท้า อีกข้าง สีซีดจนแทบมองไม่ออกว่าเคยเป็นสีขาว แม่ของพามเป็นแม่บ้านรับจ้างรีดผ้า หาเงินวันละไม่กี่ร้อย ทุกเช้าเธอต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่อส่งลูกไปโรงเรียน แล้วกลับมารีดผ้าจนถึงดึก เธอเคยพูดกับลูกเบาๆว่า รออีกหน่อยนะลูก ไว้แม่เก็บเงินได้ แม่จะซื้อคู่ใหม่ให้ พามพยักหน้า แต่ในใจแอบน้อยใจอยู่ลึกๆ วันหนึ่ง โรงเรียนจัดกิจกรรม เดินเท้าเปล่าทำความดี ให้เด็กๆ ถอดรองเท้าเดินเก็บขยะรอบหมู่บ้าน พามดีใจ เพราะอย่างน้อยวันนั้นเขาก็จะไม่ต้องอายใคร หลังจากกิจกรรมจบ เพื่อนคนหนึ่งชื่อบอส แอบมาหยอก เฮ้ พาม รองเท้าแกนี่อยู่กับแกตั้งแต่ประถมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เสียงหัวเราะนั้น เบา แต่เหมือนเสียงมีดที่เฉือนใจ พามก้มหน้า ไม่พูดอะไร ตอนกลับบ้าน เขาโยนรองเท้าทิ้งข้างทาง แล้วเดินเท้าเปล่ากลับบ้านทั้งน้ำตา แม่เห็นลูกเดินเท้าเปล่า รีบวิ่งเข้ามาถาม พามตะโกนทั้งน้ำตา หนูไม่อยากใส่มันแล้ว มันขาด มันเก่า หนูอายคนอื่น แม่เงียบ น้ำตาคลอ เธอเดินเข้าไปกอดลูกแน่น แล้วพูดเสียงเบาๆว่า รู้ไหมลูก รองเท้าคู่นั้น แม่เดินไปต่อคิวตั้งแต่ตีสี่ เพื่อขอซื้อราคาลดครึ่งหนึ่ง แม่ไม่ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองเลย เพราะอยากให้ลูกมีรองเท้าใส่ไปโรงเรียน พามนิ่งไปทันที แม่พูดต่อ ตอนแม่เห็นรองเท้ามันขาด แม่อยากซื้อใหม่ให้ใจจะขาด แต่แม่ยังไม่มีเงินพอ แม่ขอโทษนะลูก พามก้มมองเท้าตัวเอง น้ำตาไหล เขาเดินกลับไปที่ถังขยะหลังบ้าน พลิกหาถุงขยะเก่าๆ แล้วเจอรองเท้าคู่เดิมถูกขยำไว้ในนั้น เขาค่อยๆเอามาล้างในอ่างน้ำขุ่นๆ ขัดจนสะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้ วันรุ่งขึ้น พามใส่รองเท้าคู่เดิมไปโรงเรียนอีกครั้ง เพื่อนบางคนยังหัวเราะ แต่เขาไม่สนใจแล้ว เพราะในใจเขารู้ว่า รองเท้าคู่นี้มีค่ามากกว่ารองเท้าคู่ไหนในโลก หลายปีผ่านไป พามเติบโตเป็นหนุ่ม เขาได้ทำงานดี มีเงินเดือนมั่นคง วันหนึ่ง เขาเดินกลับไปที่บ้านเก่า เห็นแม่ยังเก็บรองเท้าคู่นั้นไว้ในตู้ไม้ แม่ยิ้ม แล้วพูดว่า แม่คิดว่าจะทิ้งแล้วนะ แต่ไม่กล้า มันคือช่วงเวลาที่แม่กับลูกโตมาด้วยกัน พามหัวเราะทั้งน้ำตา เขาหยิบรองเท้าคู่นั้นมากอดแน่น แม่ครับ รองเท้าคู่นี้จะอยู่กับผมตลอดไป ทับ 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 ข้อคิดจากเรื่องนี้ สิ่งที่เราอายในวันนี้ อาจเป็นสิ่งที่เราจะภูมิใจที่สุดในวันหน้า เพราะมันคือร่องรอยของความพยายาม และความรักของคนที่อยู่เบื้องหลังเราเสมอ